AIA Vitality คืออะไร AIA Vitality คือประกันที่ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ เพราะเมื่อคุณตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ คุณจะได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยแรกเข้าตั้งแต่วันแรกที่ซื้อกรมธรรม์ จากนั้นเมื่อคุณดูแลสุขภาพตามที่โครงการแนะนำ เช่น ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ คุณจะได้รับคะแนน Vitality จากการทำกิจกรรมเพื่อสุขภาพ คะแนนยิ่งมาก สถานะ Vitality ยิ่งสูงขึ้น ส่วนลดเบี้ยประกันภัยในปีต่ออายุของกรมธรรม์ก็จะมากขึ้นด้วย พร้อมรับสิทธิประโยชน์จากพาร์ทเนอร์และสุขภาพที่ดีขึ้นของคุณเอง ทำไม AIA Vitality จึงใส่ใจสุขภาพของคุณ เพราะคนไทยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือกลุ่มโรค NCD เยอะขึ้นมาก ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจาก 3 พฤติกรรมเสี่ยง คือการทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ การออกกำลังกายน้อยเกินไป และการสูบบุหรี่ ก่อให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ทำให้เสียชีวิตได้ อย่างโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคปอด โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ แล้ว AIA Vitality จะช่วยคุณได้อย่างไร AIA Vitality จะเดินไปพร้อมคุณ สนับสนุนให้คุณดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น แอปพลิเคชัน AIA Plus มาพร้อมความรู้และสิทธิประโยชน์จากพันธมิตรชั้นนำด้านต่างๆ เพื่อช่วยให้คุณสนุกกับการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ทานอาหารที่ดีอย่างสม่ำเสมอ และมีสุขภาพดีขึ้นได้จริง AIA Vitality ประกันสำหรับคนรักสุขภาพ